โรงเรียนครับ
อันนี้คือโรงเรียนของ หมู่บ้านฝั่งนี้นะคะ
อะไรนะ
เราจะไปอีกน้ำตกหนึ่งนะ
เขาไปหาเขาไปหายิงนกยิงอะไรกินอ่ะ แต่ชั้นโฟอยู่ข้างบน
ชั้นที่เราคนน้องบอกกันเหรอ อ๋อ ขึ้นไปอีกใช่ไหม ลูกมะเดื่อป่าค่ะทุกคน งามงาม น้ำตกใน ป่าในรัฐกะเหรี่ยงนี่มันสุดยอดจริงๆค่ะทุกคน มันดิบมาก ว้าว คราวที่แล้วเราไม่ได้มาตรงนี้นะทุกคน เราไปอีกจุดหนึ่งนะ แสดงว่าน้ำนี่มันเยอะมาก หมายถึงว่าน้ำน้ำตกมันตีวงกว้างออกไปเยอะมาก มันเป็นคนละจุดจากที่เรามาครั้งที่แล้ว สวยมาก ว้าวมากเลยทุกคน ครั้งที่แล้วเราไม่ได้มาตรงนี้นะ เราไปอีกจุดหนึ่ง สวยมาก น้ำตรงนี้น่าเล่นมากเลย เล่นเอง เรามาเล่นน้ำกัน นี่มีน้องๆมาเที่ยวด้วย
ไปไหน
ไหนไหนไหน น้องกำลังปอกเปลือกมะเดื่อให้กิน
ใครเป็น tester บ้าง
กินได้
ลองนี่พี่
อะไร จัดไป
แบ่งกันใช่ไหม มา
แบ่ง
นี่มากิน
ไม่ มันเห็นผลในห้านาทีป่ะ
น่าน่าจะ
มะเดื่อมะเดื่อ
ไม่ได้ป่า
มันจะท้องเสียนะ มันจะแบบว่า
ก็มันคือฟิกอะฟิกไทยอะฟิก
มันแบบเป็นยาถ่ายไหม
ไม่
อร่อย
อ๋อ มันจะ มีอีกไหม
แต่พี่ดียา ลูกฟิกอะนั่นแหละ
ไม่เคยกินนี่คือครั้งแรก
กินแล้วจะฟิตเหรอ โอ้คนนี้
อยู่กลางน้ำเลย
ต้นอะไรพี่
โซ่หลินลอยน้ำ
One two three one two three one two three
เอ อ
one two three.
เย้
จบ trip เราแล้วนะคะ เราก็จะลงเรือแล้วกลับนะ
เอาทีนี้ไม่มีสแตมป์หรออุทยาน
<laughs>
ขอสแตมป์หน่อยนะ
สนุกมาก เที่ยวน้ำตก ไม่ซ้ำแบบกันเลย
ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เพื่อนเหรอ
ตอนนี้เรามาแวะน้ำตก นอตะนะคะทุกคน น้ำตกที่ไหลลงสู่แม่น้ำ เมยนี่ค่ะ น้ำตกนอตา เป็นน้ำตกอยู่ฝั่งรัฐกะเหรี่ยง นี่คือสายน้ำที่เป็นน้ำตกไหลลงไปเป็นน้ำตก นอตะ ทุกคน เป็นคลองเล็กๆเองแต่ไหลลงไปแล้วตกเยอะเลยเป็นน้ำตกเยอะเลย ดู แล้วตรงนี้มองไม่เห็น นี่คือน้ำตกนอตะ ชั้นบนนะคะข้างบนเลยนะเขาจะเป็นสายน้ำเล็กๆแล้วก็ไหลลงมากลายเป็นน้ำตกเลยค่ะทุกคน สวย ช่วงหน้าฝนหน้าน้ำอะมันมันมันจะสวยนะ ที่เห็นอยู่ข้างล่างคือแม่น้ำเมยนะคะมันเป็นแม่น้ำเมย ถึงแล้วค่ะ ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วกลับมาแล้ว นี่พรรคพวกของเรา คราวนี้คนเยอะ สนุกไหมพี่นุ
สนุกดี
สนุกนะ ชอบเดินอย่างเงี้ย มันเจอน้ำเจออะไรด้วย เจอน้ำเจอป่าเจอเขา